เรื่องเด่นคดีปกครองกับทนายพฤกษ์คดีปกครองสวัสดีครับ วันนี้เรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เป็นเรื่องที่ว่ารัฐอาจจะต้องจ่ายค่าเยียวยา แม้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมาจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ศาลบอกว่าชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ เนื้อหาวันนี้เราอ้างอิงจากบทความการเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
เรื่องนี้ประเด็นสำคัญเลยนะคะ มันอยู่ที่หลักกฎหมาย2อย่าง คือความรับผิดโดยปราศจากความผิด หรือ liability without fault กับอีกอันคือทฤษฎีเสี่ยงภัย risk theory ค่ะ
ครับผม
หลักพวกนี้มันบอกว่าบางทีเนี่ยรัฐก็ต้องรับผิดชอบความเสียหายนะ แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดไม่ได้จงใจ หรือว่าไม่ได้ประมาทเลินเล่อเลยก็ตามค่ะ
โอเคครับ งั้นเราลองมาดูข้อเท็จจริงกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ คดีนี้เป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ของเยาวชนชายอายุ 18 ปีตอนนั้น น้องเขาเรียนอยู่ม.5 ค่ะเราขอเรียกว่านายฟอนะคะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็มายื่นฟ้องหน่วยงานรัฐหลายแห่งเลย หลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่
เหตุการณ์มันเป็นมายังไงครับ ทำไมถึงเสียชีวิตได้
เหตุเกิดปี 2555 ค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารกับตำรวจเขาสนธิกำลังกัน เข้าไปปิดล้อมตรวจค้น
อ่ะฮะ
เป้าหมายคือจับผู้ต้องหาตามหมายจับคดีความมั่นคงเลยค่ะ ทีนี้ปรากฏว่านายฟอกับเพื่อนเนี่ยดันไปอยู่ในกระท่อมกลางป่าละเมาะใกล้ๆกับจุดปฏิบัติการพอดีเลยกำลังเขาบอกว่ากำลังเสพน้ำกระท่อมกันอยู่ค่ะ
อ้าว แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ถึงขั้นยิงกันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการเนี่ยเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา
ครับ
เขาก็เลยยิงตอบโต้กลับไป เพราะว่าเข้าใจว่ามีการยิงต่อสู้มาจากฝั่งผู้ต้องสงสัย หรือคนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ
อืม
ผลก็คือนายฟอถูกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่เสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
อืม
แล้วในที่เกิดเหตุใกล้ๆศพเนี่ยก็เจออาวุธปืนสงคราม มีซองกระสุน แล้วก็มีลูกระเบิดสังหารด้วย แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าลูกระเบิดมันเสื่อมสภาพแล้ว
แต่ทางครอบครัวเขายืนยันว่าลูกชายไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ ไม่ได้มีปืนไม่ได้สู้เจ้าหน้าที่ด้วย เขามองว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุไป ตรงนี้ศาลท่านพิจารณาว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ประเด็นนี้ศาลปกครองสูงสุดท่านก็วินิจฉัยนะคะ
อืม
ท่านยอมรับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาปฏิบัติการภายใต้อำนาจกฎหมายจริงๆ ก็คือพรกฉุกเฉินในพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อจับผู้ต้องหาตามหมายจับ อันนี้คือชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
แต่จุดที่น่าสนใจมากคือผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋อ ครับ เป็นยังไงครับ
ผลตรวจออกมาว่าไม่เจอ DNA ของนายฟอบนอาวุธหรือว่าลูกระเบิดที่เจอเลยนะคะ
อ้าว
แล้วก็ไม่เจอพวกสารประกอบวัตถุระเบิดบนเสื้อผ้าที่น้องเขาใส่ด้วย
อ้าวงั้นก็แสดงว่า
ใช่ค่ะ
ไม่
ศาลก็เลยเชื่อได้ว่านายฟอเนี่ยไม่น่าจะใช้อาวุธต่อสู้เจ้าหน้าที่ในตอนนั้นค่ะ
อ้าว ถ้าศาลเชื่อแบบนั้น
แล้วทำไมถึงยังบอกว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่มันชอบด้วยกฎหมายอยู่ล่ะครับ ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดเหรอครับ ตรงนี้ผมว่ามันดูขัดขัดกันนิดหน่อยนะ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลย คือศาลท่านมองอย่างนี้นะคะว่า ในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย มันตึงเครียดมาก มันฉุกเฉิน แล้วมันมีเสียงปืนดังขึ้นมาจริงๆ
ครับ
ค่ะ การที่เจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้ไป เพราะเข้าใจผิดว่ามีการยิงต่อสู้ ศาลมองว่าการกระทำแบบนี้เป็นการใช้สิทธิป้องกันตามกฎหมายในสถานการณ์เฉพาะหน้านั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ก็เลยยังไม่ถือว่าเป็นการกระทำละเมิด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 เพราะมันไม่ได้เกิดจากความจงใจ หรือว่าประมาทเลินเล่อโดยตรงที่จะมุ่งทำให้นายฟอเสียหาย
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ผิดฐานละเมิด เพราะถือว่าเป็นการป้องกันตัวในสถานการณ์ที่มันจำเป็นต้องทำ แต่คำถามคือ แล้วทำไมรัฐยังต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายล่ะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ นี่แหละค่ะ คือประเด็นสำคัญที่ศาลท่านนำหลักความรับผิดชอบอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองมาใช้ อันนี้อยู่ในพรบจัดตั้งศาลปกครองมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 3
ครับผม
หลักนี้บอกว่าถึงแม้การกระทำของเจ้าหน้าที่มันจะชอบด้วยกฎหมายแล้ว ไม่ได้ผิดพลาดอะไร แต่ถ้าการใช้อำนาจนั้นๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติการทางทหารหรือตำรวจที่มันต้องใช้อาวุธ มันก่อให้เกิดความเสี่ยงภัยเป็นพิเศษต่อประชาชนโดยทั่วไป
ความเสี่ยงภัยเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ แล้วความเสี่ยงนั้นมันดันก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อชีวิตของคนอื่น ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้ต่อสู้ขัดขวาง รัฐในฐานะที่เป็นผู้ใช้อำนาจนั้น ก็ต้องรับผิดชอบต่อผลเสียหายที่มันเกิดขึ้นค่ะ
อ๋อ มันก็คือหลักความรับผิดโดยปราศจากความผิดกับทฤษฎีเสี่ยงภัยที่เราคุยกันตอนแรกนั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ
คือรัฐต้องรับผิดในความเสี่ยงที่ตัวเองสร้างขึ้น ถึงแม้ว่าจะทำไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม เพื่อให้มันยุติธรรมกับคนที่ได้รับผลกระทบ
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างสมดุลกันระหว่างการใช้อำนาจของรัฐกับสิทธิของประชาชน ศาลก็เลยตัดสินให้สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแลการปฏิบัติงานตามพรกฉุกเฉินเนี่ย เป็นผู้ชดใช้ค่าเสียหายไป
แล้วเรื่องตัวเลขค่าเสียหายล่ะครับศาลท่านกำหนดให้เท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตรงนี้เนื่องจากกฎหมายปกครองในส่วนของความรับผิดอย่างอื่นเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดรายละเอียดเรื่องค่าสินไหมทดแทนไว้ชัดเจน ศาลท่านก็เลยนำหลักเกณฑ์ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาปรับใช้
อ๋อ เอาปพพมาเทียบเคียง
ใช่ค่ะ ใช้คำว่าโดยอนุโลม คือเทียบเคียงหลักกฎหมายที่มันใกล้เคียงที่สุดมาใช้ ก็กำหนดค่าเสียหายออกมาเป็น2ส่วนหลักๆ ค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ส่วนแรกคือค่าปลงศพแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จำเป็นนะคะ อันนี้ก็คิดตามที่จ่ายจริงไปก็คือ 105,500 บาท
ครับผม
ส่วนที่ 2 คือค่าขาดไร้อุปการะค่ะ ตรงนี้ศาลก็จะพิจารณาจากอายุของน้องที่เสียชีวิตคือ 18 ปีกำลังเรียนอยู่เลย แล้วก็ดูสถานะของคุณพ่อคุณแม่ด้วย คุณพ่อเป็นข้าราชการบำนาญ ส่วนคุณแม่มีรายได้น้อยไม่แน่นอน
ครับ
ศาลก็เลยกำหนดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับคนละ 1,500 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 20 ปีค่ะ
20 ปีคนละ1,500
ใช่ค่ะ รวมเป็นเงินส่วนนี้ก็ 720,000 บาท
เพราะฉะนั้นรวม 2 ส่วนก็เป็นเงินเยียวยาทั้งหมด 825,500 บาท แล้วก็มีดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีดอกเบี้ยตามกฎหมายคิดตั้งแต่วันถัดจากวันฟ้องคดีไป ซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็จะคิดตามปพพที่มีการแก้ไขใหม่ปี 2564 ด้วยค่ะ
ครับครับ
ก็เป็นจำนวนเงินที่ศาลท่านกำหนดให้ตามหลักเกณฑ์นี้ค่ะ
ครับ สรุปแล้วนะครับ คดีนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยที่ทำให้เราเห็นว่าแม้เจ้าหน้าที่รัฐจะปฏิบัติหน้าที่ไปตามอำนาจ ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่ได้ประมาทเลินเล่อจนการละเมิดก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้าการปฏิบัติหน้าที่นั้น โดยเฉพาะงานที่มันมีความเสี่ยงสูงๆ อย่างเช่นการใช้อาวุธเนี่ย มันไปก่อให้เกิดความเสียหายที่ร้ายแรงมากๆ ต่อชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย รัฐก็ยังคงต้องรับผิดชอบในการเยียวยาความเสียหายนั้น
ใช่ค่ะ
ภายใต้หลักความรับผิดโดยปราศจากความผิด และก็ทฤษฎีเสี่ยงภัย เพื่อให้มันเกิดความเป็นธรรมขึ้นในสังคมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องเด่นคดีปกครองกับทนายพฤกษ์คดีปกครอง